แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับผมก็ไม่มีไฟตรงนั้นเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับหมอเรียกว่าหมดไฟเร็วแต่ผมทำอะไรถึงได้ไฟถึงดับผมก็ทานน้ำของผมปกติเนี่ยนะคุณหมอที่ปกติเขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่าทานน้ำวันละสี่ลิตรแล้วจะดีผมก็ทานกินข้าวผมก็ทานน้ำสี่ลิตรนี่เรียกว่าครบเลย
ครบเลยนะฮะ
ครับแต่แล้วมันมีปัญหาได้ยังไงครับ
ปุ๊บ นะก็บอกว่ากระเพาะเราทำงานด้วยไฟนะครับได้มีต้องมีต้องมีไฟอยู่นะโบราณเราบอกแล้วปริน้ำมัคคีไฟในการย่อยอาหารถ้าเราน้ำไปทานข้าวไปดื่มน้ำไปนะครับโบราณเรา
ครับ ครับ ครับ
โบราณเราเคยบอกนะครับเคยสอนไว้นะครับว่าเวลาทานข้าวเนี่ยทานข้าวไปดื่มน้ำไปถูกตีนะครับ
ครับ
ถ้าทานข้าวไปน้ำน้ำไปเนี่ยนะมันจะไปดับไฟนะน้ำย่อยก็น้ำย่อยก็ไม่เหลือน้ำดีก็ไม่เหลือ
อ๋อ ครับ ครับ
ทำไมคนทานอาหารแล้วทานอาหารนิดหน่อยแล้วทำไมไขมันเยอะ
ครับ
เพราะว่าน้ำเนี่ยครับน้ำเยอะไปเนี่ยน้ำดีน้ำย่อยมันไปหมดเลยไฟไปหมดเลยมันก็น้ำดีเนี่ยจะเป็นตัวตีไขมันสลายไขมันมาเพื่อให้การเอาไปใช้ในร่างกาย
เออนั่นน่ะสิครับ ครับ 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 ครับ
มันตีไม่ได้มันก็ไขมันก็พอกเต็มหมดเลย
เอ๊ะแต่ถ้าอย่างนี้แปลว่าเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทั้งชาตินี่คือผิดนะหมอ
หมอแดงกำลังจะทำตัวนี้แหละครับ
ครับ
พูดแต่เรื่องอย่างเดียวเรื่องน้ำน้ำน้ำเนี่ยคนมีคนเขาบอกว่าเลยนะลูกเต้าเขาบอกบ่นกันหมดเลยนะหมอแดงพูดเป็นอย่างเดียวเรื่องน้ำมันเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่เรียกว่าเหมือนกับเส้นผมบางภูเขานะคุณเอนะหลายคนที่คนไข้ที่เข้ามาในคลินิกเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ทำผิดทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วก็มาแก้เรื่องน้ำเนี่ยครับ
ก็ ก็น่าอยู่หรอก
ทานข้าวเสร็จนะดื่มน้ำก็ไปสองแก้วนะครับมีน้ำอัดลมบ้างนะครับมีนมตามเข้าไปอีกโอเลี้ยงต่างหากก็อีกครับ
ครับ ครับ โอเลี้ยงอีกต่างหากกาแฟเย็น เช้าก็กินกาแฟด้วย
ครับ
สมมุติถ้าผมไปเรียนรู้วิธีการนี้จากหมอแดงมานะแล้วใช้อย่างถูกต้องเลยนานไหมกว่าโรคของผมที่เป็นเนี่ยจะหายเนี่ย
มันจะค่อยดีขึ้นนะกระเพาะเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันอ่อนไหวมาก
ครับ ครับ
เหมือนเหมือนกับเราดูแลสาวน้อยเลยต้องเอาอกเอาใจมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอาใจเขาว่าต้องให้เขาย่อยดีๆเพียงอารมณ์นิดนิดหน่อยเนี่ยก็ทำให้เกิดการย่อยไม่ดีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มีอารมณ์เครียดโมโหขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็ทำให้อารมณ์เครียดอันนี้มันลงตับตับไม่ระบายเลือดให้กระเพาะกระเพาะก็ไม่ทำงานถ้า
ครับ ครับ เครียดลงตับก็ได้
ใช่
โอ้ครับ
ลงตับถ้าเราวิตกกังวลกันไปถ้าทำให้กระเพาะเราไม่ย่อย
ครับ ครับ
นะครับทานข้าวเสร็จเราอย่างผมเองเนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วเป็นนวดคนไข้เนี่ยนะไม่ย่อยแล้วคุณเอก
ครับ หมอแดงพูดถึงเรื่องนวดเท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่านวดต้องมีอะไรแน่นอนอะไรเกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่ มันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าการนวดเราเนี่ยคลินิกเราเนี่ยคลินิกดิ_อโรคยาเนี่ยใช้การนวดนี่เป็นหลักในการที่บำบัด
ครับ
คุณเอปวดท้องมาเมื่อกี้บอกว่าโรคเกลือขึ้นมาแล้วการนวด
ใช่ใช่ครับ
นวดเพื่ออะไรฮะนวดเพื่อเป็นการปลดปล่อยเพื่อการขับของเสียออกจากร่างกายเป็นการกระตุ้นเอาไว้ภายในให้ลุกขึ้นมาทำงาน
ครับ ครับ
คือนี่คือการบำบัด
สมสมมุตินะฮะผมรักษาโดยวิธีการเปลี่ยนวิธีการรับประทานเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่นวดกับเปลี่ยนวิธีการรับประทานด้วยแล้วนวดด้วยกับคุณหมอแดงเนี่ยเอ๊ะจะเห็นผลเร็วช้าต่างกันเยอะไหมฮะ
มันต่างกันมากครับ
ครับ
มันเรียกว่ามันมันเรียกว่าเราบินกับจรวดเลยแหละ
เรือบินกับจรวดคือเร็วทั้งคู่นะอันนั้น
ใช่เร็วมากนะครับเพราะว่าการนวดเนี่ยครับจะมีอะไรที่เร็วเท่าการนวดที่มันกดไปทันทีทันใดเลยถ้าหากคุณเอกินยา
ครับ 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 ครับ
นะครับกินยาแก้ปวดเข่ามาแล้วกินยา
ครับ
นะครับ กว่ายาจะลงไปที่เข่าเนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้างล่ะครับ
ครับ ก็ต้องย่อยก่อน
กระเพาะม้ามตับไตหัวใจหมดเลยนะครับกว่าจะลงไปที่เข่า
ครับไปตามเลือดกว่าจะลงไปครับ
เข้านะหรือเข้าไปในร่างกายเราไปกดประสาทส่วนไหนมันจะกว่าจะเข้าไปเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่การนวดปั๊บเนี่ยมันถึงที่เลยได้สัมผัสได้ทันทีเลย
ครับ
นะครับเริ่มจะเร็วกว่ากันมาก
จากที่คุณหมอแดงเล่าให้ผมและท่านผู้ชมฟังแปลว่าถ้าผมเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเนี่ยโรคต่างๆน่าจะดีขึ้นแต่จริงๆโอกาสที่จะหายจากโรคเลยต่างๆที่พูดมาเนี่ยเนื่องจากการเปลี่ยนพฤติกรรมนี่มันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
มันอยู่ที่ว่าตัวของผู้ป่วยเอง
ครับ
นะครับว่ามีความตั้งใจที่จะให้รักษาตัวเองไหม
ครับ
การรักษาหรือการบำบัดบำบัดเนี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ป่วย
ครับ
หมอเนี่ยนะครับ ธรรมชาติบำบัดนี่เราถือเป็นไกด์
ครับ ครับ
ไกด์ที่ที่บอกแนวทางว่าในการดำรงชีวิตหรือว่าในการที่จะบำบัดรักษาโรคเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่ ตัวของผู้ป่วยเองตัวผู้ป่วยเองนี่คือหมอที่เก่งที่สุดนั้นจะรับรองว่าจะหายหรือไม่หายเนี่ยนะมันอยู่ที่
ครับ ครับ ครับ
ที่ผู้ป่วย
ครับ
นะครับจะต้องดูแลรักษาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆต้องมีความอดทนในการที่จะที่จะบำบัดรักษาด้วยวิธีนี้นะครับมันอาจจะช้าหน่อย
ครับ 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 ครับ
หรือบางครั้งถ้าหากว่าเป็นมันไม่โรคร้ายนักมันก็เร็ว
ครับ
นะครับถ้าโรคหนักๆมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ
ครับ
แต่มันรับรองว่ามันหายครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของเราก็แย่นะคุณเอ้นะถ้าหากว่าเราต้องมีการค่ารักษาพยาบาลที่
ครับ
เดือนละหลายหลายตังค์เนี่ย
ครับ
นะมันก็เกิดปัญหามากมายเพราะเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆนะถ้าหากว่าเราสอนหรือเราได้รู้วิธีการที่จะบำบัดรักษาด้วยตัวเองขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
มันจะทำลดหย่อนหรือลดค่าใช้จ่ายในในครอบครัวของเรา รวมถึงประเทศชาติที่จะต้องใช้จ่ายเงินต่างๆแน่นอนครับถ้าหากว่าเราสอนให้ประชาชนของเราทั่วไปเนี่ยนะครับได้รู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองบ้าง
อ๋อประเทศชาติได้อานิสงส์จากตรงนี้ด้วย ครับ ครับ ครับ
เราสอนนะครับเราพยายามบอกคนทั่วไปว่าเรามีแนวทางนะในการที่จะดูแลรักษาตัวเอง
ครับ
ให้ได้
ครับท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่านะครับคุณหมอแดงได้ช่วยสรุปภาพรวมให้กับพวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดจริงๆแล้วธรรมชาติบำบัดเนี่ยยังมีอีกหลายแง่มุมเลยใช่ไหมครับคุณหมอแดง
ครับผม ครับผม
ซึ่งเราจะเจอกันในโอกาสถัดๆไปนะครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงตรงนี้แล้วนะครับนะครับเราคงต้องขอลาคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิโลกแห่งดิ_อโรคยาไว้เพียงเท่านี้แต่ตรงนี้เลยครับขอบคุณครับคุณหมอแดงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวในช่วงหน้าเองนะฮะท่านผู้ชมจะได้พบกับพิธีกรสาวสวยของเราน้องแอนในช่วงของไกด์ทริปนะฮะน้องแอนจะพาความสนุกสนานตื่นเต้นมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวพบกันครับ